เชฟปริม เจ้าของร้านอาหารเล็กๆ ใจกลางเมือง เป็นคนเจ้าระเบียบสุดๆ เรื่องในครัวคือศักดิ์สิทธิ์ ทุกอย่างต้องสะอาด ตรงเวลา และไม่มีคำว่าพอใช้ได้ ในพจนานุกรมของเธอ ร้านของเธอเป็นที่รู้จักในกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบความเรียบง่าย และรสมือแบบโฮมเมด ทุกจานเหมือนมีความรักแอบอยู่ในนั้น จนกระทั่งพัดเข้ามา วันนั้นฝ่ายการตลาดแจ้งล่วงหน้าเพียงครึ่งวัน ว่าเธอจะมีเด็กฝึกงานพิเศษ ที่จริงแล้วคือนักเขียนรีวิวอาหารชื่อดังจากเว็บไซต์อันดับหนึ่งของเมือง ชื่อพัด เจ้าของวลีติดปาก อร่อยหรืออวย ที่สร้างความปวดหัวให้กับร้านอาหารมากมาย ปริมไม่ชอบนักรีวิวอยู่แล้ว แต่วันนี้เหมือนโชคชะตากำลังท้าทายเส้นประสาทของเธอ เมื่อพัดปรากฏตัวในชุดเสื้อยืดลายจุดกับรองเท้าผ้าใบเลอะฝุ่น เขาเข้าครัวอย่างมั่นใจ ราวกับเชฟมือหนึ่ง แต่สิ่งแรกที่ทำคือ ใส่ผ้ากันเปื้อนกลับด้าน คุณแน่ใจว่าเคยมาครัวมาก่อนหรือคะ ปริมถามเสียงแข็ง แน่นอนครับ ผมรีวิวครัวมาแล้วเป็นร้อย เขาตอบพร้อมรอยยิ้มกวนๆ เมื่อให้เขาหั่นหอมใหญ่ เขาทำมันราวกับกำลังลงดาบกับศัตรู ไม่ถึงห้านาที น้ำตาเขาไหลพราก ทั้งจากหอมใหญ่และเสียงบ่นของปริม แต่จุดเดือดคือ ไข่เจียว จานนี้นุ่มฟูแบบไม่ตั้งใจ เขาพูดพลางเคี้ยวไข่เจียวสูตรเด็ดของเธอ คุณรู้ไหมว่านั่นคือสูตรที่ฉันฝึกมาห้าปี ปริมขึ้นเสียง ใบหน้าแดงจัดเหมือนไฟลุก แต่แทนที่พัดจะรู้สึกผิด เขากลับหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า งั้นพรุ่งนี้สอนผมทำให้ถูกสิครับ เชฟ พัดมาสายอีกตามเคย คราวนี้มาพร้อมกล้องสะพายและรอยยิ้มยียวน ปริมพยายามเก็บอารมณ์ แม้ในใจอยากจะไล่เขาออกจากครัวไปให้พ้นๆ วันนี้เราจะทำพาสต้าเส้นสด ห้ามถ่ายเล่น ห้ามพูดมาก และห้ามล้างแป้งโดในอ่างล้างจาน ปริมพูดเสียงแข็ง ตั้งกฎไว้ตั้งแต่ต้น ครับผมเชฟปริม ขอล็อกอินเข้าโหมดเด็กดีครับ เขาหัวเราะขณะใส่ผ้ากันเปื้อนกลับด้านอีกแล้ว ปริมถอนหายใจแล้วสอนเขานวดแป้งอย่างละเอียด เขาเริ่มทำตาม แม้จะเปื้อนแป้งไปทั้งแขน ทั้งหน้า แต่ดวงตาเขากลับเป็นประกายระยิบ เขายกกล้องขึ้นมาถ่ายช็อตที่เธอกำลังหมุนแป้งในอากาศ ลบรูปด้วยค่ะ ฉันยังไม่ได้ทาลิป เธอบ่นแต่แอบอมยิ้ม พัดทำตามอย่างว่าง่าย ก่อนพูดขึ้นเบาๆว่า คุณรู้ไหม ว่าตอนเห็นแป้งโดหมุนในมือคุณ ผมคิดว่ามันสวยมาก ปริมชะงักไปเล็กน้อย แต่ไม่ตอบ เธอเลือกเดินไปต้มเส้นแทน ใจเธอเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ จนกระทั่งสิ้นวัน เธอพบว่าอ่างล้างจานตัน เต็มไปด้วยเศษแป้งอีกแล้ว คุณพัด เสียงเธอก้องไปทั่วร้าน เขาหัวเราะแห้งๆ และรีบวิ่งไปหยิบลูกยางดู
เช้าวันใหม่ ในร้านบ้านปริม เริ่มต้นด้วยกลิ่นตะไคร้สด พริกแห้ง และใบโหระพาที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ วันนี้เมนูที่ต้องสอน คือแกงเขียวหวานไก่ ปริมเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยตามระเบียบ ส่วนพัดก็ยังคงมาสาย พร้อมคำแก้ตัวว่า รถติดเพราะร้านข้าวเหนียวหมูปิ้ง ปริมกลอกตาใส่เขา แต่ก็ยื่นผ้ากันเปื้อนที่รีดเรียบให้เหมือนทุกวัน วันนี้เราจะบดเครื่องแกงเอง ไม่ใช้แบบสำเร็จ โอ้โห เชฟครับ นี่คือกิจกรรมบำบัด หรือศิลปะการต่อสู้ พัดพูดพลาง มองครกใบโต ขณะบดเครื่องแกง พัดเริ่มเล่าเรื่องคุณย่า ซึ่งเป็นคนสอนเขาทำไข่เจียวครั้งแรก ตอนอายุเจ็ดขวบ ผมเคยคิดว่าอาหาร คือรสชาติกับหน้าตา แต่วันนี้ผมเพิ่งรู้ว่า กลิ่นตะไคร้กับใบมะกรูดตอนบดเองมันหอมยังไง เขาพูดเบาๆอย่างจริงใจ ปริมเงียบ ก่อนเอื้อมมือเขาไปแตะพริกสด ไม่ใช่แค่กลิ่นดอก รสเผ็ดมันอยู่ตรงปลายนิ้วด้วย เธอยิ้มจางๆ ขณะเขามองนิ้วของตัวเองที่แดงนิดๆจากพริก ผมเพิ่งรู้ว่า ความรู้สึกมันเผ็ดได้แบบนี้ เขามองหน้าเธอด้วยแววตาที่ไม่ใช่แค่เล่นๆอีกต่อไป ทั้งคู่เงียบไปชั่วขณะ เสียงครกบดดังเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจที่เต้นไม่ตรงกัน ก่อนที่ปริมจะเอ่ยเบาๆว่า ไปล้างมือได้ละ เดี๋ยวเผลอขยี้ตาอีกจะเผ็ดกว่านี้อีกหลายเท่า และเขาหัวเราะออกมา ในรสเผ็ดที่เริ่มกระตุ้นหัวใจมากกว่าต่อมรับรส
วันนั้นฝนตกหนักจนทั้งถนนหน้าร้านเปียกแฉะ ปริมยืนเท้าเอวอยู่หน้าครัว มองนาฬิกาอย่างหัวเสีย พัดยังไม่มา ทั้งที่เป็นเวลาที่ควรจะเริ่มเตรียมของไปแล้ว จนกระทั่งเขาโผล่มาในสภาพเสื้อชุ่มน้ำ ผมเปียกยุ่งเหยิง หน้าแดงเล็กน้อย ขอโทษครับ ฝนตก รถติด แล้วผมก็เหมือนจะไม่ค่อยสบาย ปริมเบิกตาเล็กน้อย ก่อนจะขมวดคิ้ว และดึงเขาเข้าครัวทันทีเท่าไหร่ให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วตรงดิ่งไปเตรียมซุปไก่ใส่ขิงในหม้อทันที เชฟครับ ผมยังไม่ได้ขอเมนูซุปเลยนะ
ไม่ได้ทำเพื่อลูกค้า ทำให้คนป่วยต่างหาก เธอตอบโดยไม่หันหน้ามา ระหว่างที่เขาซดซุป เธอเดินกลับเข้าห้อง แล้วกลับมาพร้อมถุงยาที่มีโน้ตสั้นๆว่า กินยาให้ตรงเวลาด้วย อย่าดื้อ เขาอ่านแล้วก็ยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว วันต่อมาเขามาเปิดร้านสายอีกครั้ง แต่คราวนี้เขามากับช่อดอกไม้สดเล็กๆ วางไว้ข้างเตาทอดที่เธอยืนประจำ ขอบคุณเชฟนะครับสำหรับทุกอย่าง ก็แค่ซุปไก่กับขิง เธอตอบเสียงเรียบ แต่ไม่มีใครเคยใส่ใจผมแบบนี้เลย เขาพูดพลางมองเธอนิ่ง ๆ และครั้งนี้เธอไม่หลบตาอีกต่อไป พัดยังคงปากเสียบ้าง แซวบ้าง แต่เธอก็เริ่มคุ้นกับน้ำเสียงนั้น ราวกับซุปอุ่น ๆ ที่ค่อยๆ ซึมเข้าหัวใจเธอโดยไม่รู้ตัว
วันอาทิตย์ที่ดูเหมือนจริงเงียบสงบ แต่ในครัวของบ้านปริมกลับเต็มไปด้วยเสียงถกเถียง และเสียงหัวเราะประปราย เมื่อโปรเจกต์เมนูใหม่ที่ต้องส่งเข้าประกวดถูกเลื่อนให้เสนอก่อนกำหนด ปริมอยากทำเมนูที่ปลอดภัย อย่างข้าวอบต้มยำแห้ง ในขณะที่พัดเสนอของแปลกใหม่ ข้าวอบกุ้งซอสเสาวรส ราดครีมมะพร้าวครับหืมคุณเอาอาหารหรือของหวานกันแน่ ก็อยากให้จานนี้เหมือนชีวิตคุณกับผมไงครับเชฟ อะไรนะ แปลกไม่เข้ากัน แต่ถ้าได้ลองชิมจะติดใจ ปริมกลอกตา แต่ก็ยอมเปิดเตาเริ่มทดลองทำ เมนูเริ่มต้นด้วยการย่างกุ้งสดที่หมักพริกไทยขาวกับน้ำมันงาเล็กน้อย เขาหั่นเสาวรสด้วยท่าทีไม่มั่นใจ ปริมจึงจับมือเขาปรับองศามีด สัมผัสที่ปลายนิ้วเหมือนเป็นประกายไฟเล็กๆ ลามเข้าสู่ใจกลางอกทั้งคู่ ขณะเคี่ยวซอส พัดเริ่มเล่าอดีตของเขา เคยมีฝันเป็นเชฟ แต่โดนพ่อคัดค้าน เพราะมันไม่มั่นคง เขาเลยมาเป็นนักรีวิวที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ แต่ตอนนี้ ผมอยากกลับมาจุดเริ่มต้นอีกครั้ง เขาบอกพร้อมยื่นช้อนให้เธอชิมซอส เธอชิมแล้วนิ่งไปครู่ อืม เผ็ด เปรี้ยว หวาน มัน ครบรส ก็เหมือนคุณไงครับ เขาพูดติดตลก แต่ดวงตาจริงจัง เย็นวันนั้นทั้งคู่ทดลองจานนี้ถึงสี่รอบ ความเหนื่อยกลับถูกทดแทนด้วยรอยยิ้ม ความผูกพัน และความรู้สึกที่กำลังค่อยๆ โตขึ้นในใจแบบไม่มีสูตรกำหนดไว้ล่วงหน้าเลยสักนิด
วันเปิดตัวเมนูใหม่มาถึงเร็วกว่าที่คาด ลูกค้าแน่นร้านตั้งแต่ยังไม่เปิดประตู พัดเดินวนไปมาพร้อมสมุดจดชื่อแขก และปริมในชุดเชฟเรียบหรูสีขาวสะอาดกำลังตรวจเตาอบรอบสุดท้าย เชฟครับ เตรียมตัวเป็นคนดังได้เลยนะครับ กล้องจากเว็บรีวิวมาเพียบ พัดพูดยิ้มยิ้มพลางยื่นผ้ากันเปื้อนใหม่ให้เธอ มันเป็นผ้ากันเปื้อนผืนเดียวกับที่เธอใส่ประจำ แต่ปักชื่อเธอเป็นลายมือเขา สำหรับค่าคำดุทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้ง และคำว่า คุณพัดที่ผมโดนมาไม่ต่ำกว่า สิบสอง รอบ เขายิ้มกว้าง ปริมยิ้ม แต่ไม่ได้ตอบอะไร เธอรับผ้ากันเปื้อนมาใส่ และยื่นอีกผืนหนึ่งให้เขา ซึ่งปักว่า เด็กฝึกงานประจำใจ สำหรับของคุณเหมือนกัน ใส่แล้วห้ามหาย ผัดอึ้งไปชั่วครู่ ก่อนจะหัวเราะเบาๆ แล้วใส่ผ้ากันเปื้อนผืนนั้นทันที นี่ผมใส่หัวใจคุณอยู่หรือเปล่าครับ เชฟ อย่าพูดมาก ไปช่วยล้างจาน เธอตอบโดยไม่มองหน้า แต่แก้มขึ้นสีแดงระเรือ เมนูข้าวอบกุ้งซอสสวรสถูกจัดวางลงบนโต๊ะหรู พร้อมคำบรรยายจากพัด ทุกคำที่เขาพูด คือการเล่าเรื่องราวที่เธอเคยบอกผ่านการทำอาหาร มันไม่ใช่แค่ข้าวกับกุ้ง แต่มันคือรสชาติที่คนสองคนค้นพบระหว่างทำความรู้จักกัน เขาพูดปลายไมค์เบาๆ เสียงปรบมือจากลูกค้าเต็มร้าน เสียงจานชนกันเบาๆ แทบจะกลบเสียงเต้นของหัวใจทั้งสองคน และเมื่อร้านปิดลง ปริมกับผัดนั่งพักตรงมุมร้านพร้อมแก้วชามะนาวเย็น วันนี้สนุกไหม เธอถาม สนุก แล้วก็ อุ่นมาก เขาตอบก่อนจะหยิบผ้ากันเปื้อนที่เธอให้มากอดนั่นอีกครั้ง ใต้ผ้ากันเปื้อนสองผืนนั้น มีบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นในใจทั้งคู่
หลังจากการประกวดเมนูจบลง ร้านบ้านปริมกลายเป็นจุดหมายของนักชิมทั่วกรุงเทพ ปริมในฐานะเชฟเจ้าของร้าน เริ่มรู้จักกับคำว่า งานล้นมือ ขณะที่พัดก็กลายเป็นนักรีวิวขวัญใจมหาชน ที่คิวแน่นจนแทบไม่มีเวลาหายใจ แต่ความสำเร็จนั้นก็พาเอาการห่างไกลเข้ามาด้วย เมื่อพัดได้รับข้อเสนอให้ทำรายการท่องเที่ยวอาหารร่วมกับช่องออนไลน์ชื่อดัง โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเดินทางไปถ่ายทำในภาคเหนือสามเดือนเต็ม ปริมไม่พูดอะไร เธอแค่พยักหน้า แล้วบอกว่า ดูแลตัวเองด้วย คืนก่อนเดินทาง พัดกลับมาที่ร้านในเวลาเกือบสี่ทุ่ม ร้านปิดแล้ว แต่ไฟในครัวยังเปิดอยู่ เธอยังล้างจานและเช็ดเคาน์เตอร์เงียบๆ ราวกับรอเขาอยู่ มารับผ้ากันเปื้อนไปด้วยไหม เธอถามโดยไม่เงยหน้า พัดยิ้ม หัวเราะเบาๆ ถ้าซักให้ด้วย ผมรับแน่นอน เธอหยิบผ้ากันเปื้อนสีครีมที่เขาเคยใช้ตอนฝึกงานใหม่ๆ พับเรียบร้อย ใส่ถุงผ้าเล็กๆ และเขียนโน้ตสั้นๆ แนบไว้ กลับมาพร้อมกลิ่นอาหารที่ฉันคิดถึงนะ พัดอ่านข้อความนั้นในคืนที่เขานั่งอยู่บนรถทัวร์ มองออกไปยังทิวเขาที่มืดสนิท พร้อมกลิ่นของผ้ากันเปื้อนที่ยังคงติดกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นเดิม
เขายิ้ม พร้อมคำในใจที่ไม่มีใครได้ยินว่า แล้วฉันจะรีบกลับมา หัวหน้าเชฟของผม
พัดออกเดินทางสู่ภาคเหนือ เริ่มถ่ายทำรายการอาหารพื้นถิ่นที่ต้องตะลอนไปในหมู่บ้านชนบท วันแรกที่เขาได้ลิ้มรสข้าวซอยแท้ๆ จากมือคุณยายอายุ แปดสิบ ปี เขารู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก แต่เมื่อกล้องดับลง กลับมีความเงียบล้อมรอบ พัดนั่งจ้องภาพในโทรศัพท์ที่เป็นภาพหมู่หน้าร้านบ้านปริมที่เขาแอบแคปไว้ เขาเริ่มอัดเสียงเล่าเรื่องราวประจำวัน ส่งเป็นข้อความเสียงกลับมาหาปริม วันนี้ผมเรียนรู้ว่า แกงฮังเลต้องใส่ความอดทนเยอะพอๆกับขิง พริก และความรัก ปริมฟังทุกคืน เธอไม่เคยตอบกลับ แต่เปิดฟังซ้ำหลายรอบ ราวกับเป็นเสียงกล่อมใจให้ผ่านวันเหนื่อยๆ วันหนึ่ง เธอยืนทำกับข้าวคนเดียวอยู่ในครัว อยู่ดีๆ ก็พูดออกมาว่า อย่ากินเผ็ดมากนักล่ะ นายไม่ใช่คนเหนือซะหน่อย หลังจากสัปดาห์ที่สอง พัดส่งข้าวเหนียวจากหมู่บ้านที่เขาไปถ่ายทำมาให้ปริม พร้อมจดหมายสั้นๆว่า เผื่อหุงแล้วจะหายคิดถึงผม ปริมแอบยิ้มกับข้อความนั้น เธอใช้ข้าวเหนียวนั้นทำเมนูข้าวเหนียวหน้ากุ้ง จานพิเศษวันนั้น แจกฟรีให้ลูกค้าทั้งร้าน พร้อมป้ายเล็กๆว่า เมนูพิเศษจากคนพิเศษ เมื่อมีคนถามว่าใครคือคนพิเศษของเชฟ ปริมเพียงยิ้มบางๆ ไม่พูดอะไร แต่ในใจกลับมีชื่อของใครบางคนสะท้อนชัดเจน คืนนั้น เธออัดเสียงตอบกลับครั้งแรก ขอบคุณสำหรับข้าวเหนียวนะ มันนุ่มมาก เหมือนเสียงนายที่ฉันฟังทุกคืน สามเดือนผ่านไป พัดกลับมายืนหน้าร้านบ้านปริม พร้อมเป้หนึ่งใบและผ้ากันเปื้อนในมือ ผมกลับมาแล้วครับ พร้อมกลิ่นปลาร้าและรอยยิ้มใหม่ ปริมเปิดประตูด้วยใบหน้านิ่ง แต่แววตากลับอ่อนโยนกว่าเดิม คืนนั้น พวกเขาเข้าครัวด้วยกันอีกครั้ง ปริมตั้งเตา พัดหั่นผัก และบรรยากาศก็กลับมาเหมือนเดิม คิดถึงไหม เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเบาๆว่า มากจนฉันหั่นหัวหอมยังร้องไห้ไม่เท่านี้เลย เสียงหัวเราะดังขึ้น ก่อนจะเงียบลงเหลือเพียงเสียงต้มแกงในหม้อที่เดือดพอดี วันเปิดร้านรอบใหม่ พัดเดินมาวางกล่องเล็กๆบนโต๊ะทำงานของปริม ในนั้นคือผ้ากันเปื้อนผืนใหม่ สีขาวสะอาด ปักคำว่า หัวใจของเชฟ เผื่อคุณจะใส่แล้วเข้าใจหัวใจตัวเองมากขึ้น เขาว่า ปิมหยิบมันขึ้นมาใส่เงียบๆ ก่อนจะพูดว่า บางที มันก็ไม่ต้องเข้าใจ แค่รู้สึกก็พอแล้ว
ร้านเปิดอีกครั้ง ลูกค้าแน่นเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ พนักงานทุกคนสังเกตว่า เชฟกับผู้ช่วยคนสนิทเดินชนกันบ่อยขึ้น ยิ้มให้กันบ่อยขึ้น และหัวใจของทั้งร้านดูเหมือนจะเต้นจังหวะเดียวกันมากขึ้น คืนหนึ่ง พัดเปิดกล้องจะถ่ายคลิปสั้นในครัว แต่กลับวางไว้เฉยๆ แล้วเดินเข้าไปหาปริม เชฟครับ ผมอยากเป็นเมนูประจำวันของคุณได้ไหมครับ ปริมทำหน้าประหลาดใจ ก่อนจะตอบว่า ไม่ได้ พัดชะงัก เพราะคุณกลายเป็นเมนูประจำใจไปนานแล้ว เธอหยิบกล่องไม้เล็กๆ ออกจากลิ้นชัก ข้างในคือผ้ากันเปื้อนผืนแรกของเขา ที่เธอเก็บไว้ตั้งแต่วันแรก พร้อมป้ายเล็กๆ ที่เธอเขียนว่า รักแท้ไม่ต้องปรุงเพิ่ม พัดยิ้มกว้างที่สุดในรอบหลายเดือน ก่อนจะสวมผ้ากันเปื้อนผืนนั้นอีกครั้ง และลงมือทำไข่เจียวแบบที่เธอสอนเขาในวันแรก แต่ครั้งนี้มีรสชาติที่ต่างออกไป เพราะมันเต็มไปด้วยความรักในรสมือเดิม